เฮ้ย เกือบไม่ถึงแล้วนะครับผม เราต้องเดินบนเส้นเล็กๆอย่างนี้ฮะเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยลำบากแท้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oatsurvival นะฮะวันนี้ครับพี่โอ๊ตมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the World of B B Escape ก็คือหลบหนี The World ก็คือโลก Obby คือ Obby Escape the World Obby รวมกันเป็น หลบหนี จากโลก Obby นะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะว่าพี่จะหลบหนีจากโลก Obby ไปได้ไหมนะครับโอเคครับยังไงถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับไปกันเลย ทางนี้โอเค ก่อนแรกฮะกระโดดข้ามเลยครับผมไม่มีเลยครับ ปุ๊บปุ๊บ ก็ต้องมี step ในการกระโดดมีดีลานะครับผม เอ้ย ปุ๊บ set point set point จะเป็นแบบลายแบบสีส้มนะน้ำตาลป่ะเนี่ย สีน้ำตาลไงครับผมแล้วไปไงต่อ อ๋อต้องรอนี่นะฮะต้องรอ ปุ๊บ โอเค ยืนรอสักพักหนึ่งอ้าว เอื้อตายกันเป็นแถวเลยทุกคนตอนนี้ เฮ้ย เกือบไม่ถึงแล้วนะครับผม เราต้องเดินบนเส้นเล็กๆอย่างนี้ฮะเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยลำบากแท้ ต้องใช้การกระโดดนะกระโดด แบบ แล้วก็กระโดดเพื่อแบบทดสอบแบบ ความสูงนะ จะได้กะระยะได้ถูกต้องนะฮะผม อ๋ออันนี้คือต้องสุ่มอีกแล้วนะว่าอันไหนก็คืออันไหน อันนี้ครับเมื่อกี้เห็นน้องร่วงไปเรียบร้อยครับผม โอเค set point ไปเลย เฮ้ยโอ้โหลืมกระโดดหงามไส้ เอาไหม ฮึบฮึบฮึบ โอเค โอเค ปึ๊บ set point แล้วก็ไปตามลูกศรนะที่เขาให้ไปนะครับผม ปึ๊บ set point อย่างรวดเร็วนะ น้องๆ FC ที่จะเล่นตามพี่ก็ต้องมีความว่องไวเลยครับความเร็วดั่งปีศาจนะฮะและพี่น่าถึงจะตามพี่ทันนะครับผม เฮ้ยเอ้ย ยังขึ้นมาได้เฮ้ยเกือบละเกือบแล้วชีวิตเฮ้ย พี่ก็ทำเป็นเสี่ยวไปอย่างนั้นแล้วนะครับทุกคนเพื่อมันให้เกิดแบบมิตินะในการเล่นอุ้ย เสียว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 จริงเอ้ยเกือบเอ้ยเอ้า อะไรวะนึกว่าให้รอ ป่าเท่ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอเค ปึ๊บไปปล่อยไปเลย ปึ๊บ ต้องใช้ความเร็วนะครับเล่นกับพี่นะ ถ้าเกิดตามไม่ทันก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะจะได้ตามทัน ปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ยสีฟ้าเหมือนน้ำตกเลยทุกคน น้ำตก แล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีส้มตำหิวเลยว้าตายเลย อย่าโมมากนะทุกคนโมมากมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอ้ยอีกแล้วทำไมมันตายจุดเดิมเนี่ยหรือว่าดาบผมมันยาวอ่ะ โอ้ย เอาไหม พอละดีๆละผมจะตั้งใจเล่นละ ผมจะแบบ ว่าเอ้าเฮ้ย เป็นจังไดอะหน้าความหักเหือ อะไรอยู่แบบเนี้ยหรือว่าตัวผมมันยาวไปเหรอ เดี๋ยวตัวผมมันยาวไป ปึ๊บ โอเคเยี่ยม good good เน็ตเต้นได้ไหมเต้นไม่ได้ ความจริงมันเต้นได้นะแต่ผมเต้นไม่เป็น checkpoint ปุ๊บ โดดข้ามนะอะไรไม่ใช่เลเซอร์นะแดงๆเนี่ยแต่ว่าอย่าไปโดนเลยดีกว่านะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะ ปึ๊บอะไรเนี่ยแพนเค้กอีหยังวะ อีหยังวะเนี่ย อะไรอันนี้อัปเกรดเราไม่อัปเกรดเว้ยมันจะต้องเสียตังค์แน่ๆเลย เราไม่อยากเสียเราไม่มีตังค์ ปึ๊บ เราต้องประหยัดเงินนะตอนนี้ต้องช่วยพ่อแม่ประหยัดเงิน พยายามอย่าเติมเกมเยอะนะมันจะไม่ดีนะเฮ้ยอะไรวะอ๋อต้องรอนะต้องรอ ไป นี่เพื่อความชัวร์นะ เฮ้ยเอา อะไรวะแท่งอะไรเดี๋ย อ๋อต้องรอทีละอันต้องรีบเพราะว่ามันไม่ทันเห็นไหมต้องรออย่างงี้ดิ อย่างงี้ล่ะ รอแป๊บหนึ่งโอเคเนี่ยจะได้แล้ว เฮ้ย จะเฮ้ย เฮ้ยโอเค ฟึบ ดึงพอยไปเลย ฮึบฮึบ ตามลูกศรไปเลยครับเลี้ยวซ้าย แดงนี่โดนไปตายแน่อย่าไปโดนนะฮะอย่าไปโดน อย่าไปโดนดีโดนดีโดดีโดนะฮะผม เset point ไปเลย Lava is dripping down from the ceiling ลาวาอันนี้คือลาวาอ๋อเนี่ยลาวาเหลือง ลาวาปลอมโอ้ ลาวาเหลี่ยมอ่ะเนี่ย อารมณ์เหมือนเกม Minecraft ลาวาเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะแต่ว่า Minecraft ลาวามันก็โอ้ย ลาวามันไหลโอ้ ตัวผมมันใหญ่ไปนะมันก็เลยเดินยากหน่อย เดินยากนิดนึงนะครับผม โอเค อ๋อยอ้าวแล้วนี่ไปไงวะเนี่ย อ๋อต้องรอ ฮึบ เกือบสิ้นชีพ เฮ้ยน้องก็ใช้วิชาตัวเบาลอยไปได้ไง สุดยอดเลย ลงไป ถ้าไปโดนนิดเดียวคือตายครับลาวาพวกนี้เนี่ยอย่าไปโดนเลยครับ ลืมกระโดดอีกอะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เฮ้ยอาจจะปะเฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่ โหตายทีเดียวหน้ามืดเลย เฮ้ยเอ้าทำไมผมโดดไม่ถึงวะ นี่ เนี่ยนี่ไง โอ้ ปึ๊บ โอเค รอแป๊บนึง ตึ๊ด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  ว้า ไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ตายอย่างเร็ว เฮ้ยเอ้าตายได้ไงวะแต่มันโดดข้ามยากนะอย่างเงี้ย ยังไงครับผมไปไงต่อ อ๋อต้องรอนี่นะต้องรอ ปึ๊บโอเค ยืนรอสักพักหนึ่งอ้าว เอื้อตายกันเป็นแถวเลยทุกคน